จากพี่กุ๊ก คนเราน่ะ ออกจากห้องหัดปิดไฟปิดแอร์ซะมั่ง เวลาคุณแม่มาว่าพี่ก็โดนคนเดียว คือพี่ต้องเสียสละให้น้องน่ะพอเข้าใจ แต่เสียสละบ่อยไปก็ไม่ปลื้มโตแล้วหัดรับผิดชอบเรื่องส่วนรวมได้แล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้พี่ทำให้ตลอด พี่กุ๊ก หืม
จากน้องกิ๊ก พี่กุ๊กคะ ตอนเช้ากิ๊กปิดแอร์และปิดไฟก่อนออกจากห้องตามที่พี่กุ๊กบอกแล้ว แต่มองมาเห็นโน้ตบุ๊กเปิดอยู่ แต่ให้มาปิดคอมให้บ่อยๆ ก็ไม่ไหวนะคะ เวลาคุณแม่มาเตือนเรื่องค่าไฟ คุณแม่ว่าพี่กุ๊กก่อนก็จริง แต่ก็แวะมาหากิ๊กด้วย ว่าอยู่ในห้องต้องช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตา ซึ่งการทำงานต้องอาศัยคนสองคน ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะ รักและเคารพอย่างสุดซึ้ง ลงชื่อ กิ๊ก เด็กแสบย้อน ย้อน
โอ๊ยเดี๋ยวนี้นะคุณแม่บอกให้แยกกันไง ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะลูกทำไมต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือกันขนาดนี้ เป็นพี่น้องกันอยู่แค่สองคนเนี่ยยังทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันอย่างฮะ
ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะสองคนเนี้ยคอยจับผิดกันตั้งแต่เช้ายันเข้านอนอ่ะพอตื่นมาก็มานั่งจับผิดกันอีกอย่างเงี้ยมันจะมีความเกรงอกเกรงใจและจะมีความสามัคคีกันได้ยังไงล่ะลูกถ้าใครนะแกะเปียออกคนนั้นน่ะจะโดนคุณแม่ตีหนักๆเลยคอยดู ห้ามแกะเปียโดยไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาด เข้าใจไหม
อ๋ออ๋ออ๋อจะไปไหน อ๋ออ๋อ ไม่อย่าเพิ่งอ๋อ นี่เก๊ก นี่
อย่าลืมนะคะ นิสัยที่ดีก็สามารถสร้างขึ้นได้ นิสัยไม่ดีก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ผ่านการศึกษานะคะเรื่องห้าห้องแห่งชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ